สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับในช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พี่น้องพาพี่พาน้องนะครับ มายามบ่วงหนูนะครับ พี่น้อง มือบางคำนั่นไอ้จ่าภูมิก็ได้มาใส่บ่วงหนูนะครับ นะ มื้อนี้มาไอ้แบบ อันนี้พี่น้องครับ มาใส่บ่วงนะครับมันจะได้หนูบ่พี่น้องครับ ไปครับตามผมไปเบิ้งครับ พี่น้องครับ มันคือบ่แล้วครับ อ่าเมื่อนี้ก็มาครับอ่า จานเมยคุ้มเซิงนะครับ มากับบาวเตี้ย
ครับผมสวัสดีครับผม
นะครับ นะครับนี่ครับหาอยู่ครับ นี่คือบ่ครับตัวนี้เดือมมากๆนะโอ้ย
ใส่ พ่วงอยู่ใส่
นี่บ่รางแรกกับบ่ถือครับพี่น้องครับ ไปได้ครับจานเมยทางนั้น
มีดครับถ้า
บ่ถืออีกครับ
ต้นนาเจ้ามีอยู่แล้วหลังหนึ่ง หาเบิ่งดีเด้อ มีบ่หลังนี่
โอ้รางนี้ก็บ่ถือพี่น้องครับรางที่สองบ่ถือ
หลังนี่เดี๋ยวมีบ่
ดังไหนครับพี่น้องครับ
นี่นี่นี่ไม้นี่เห็นบ่นี่เห็นเห็นเห็นว่องวะ
เออเบิ้ง เบิ้งไม้นี่พี่น้องครับ
ว่องอยู่ไส
เอาบ่วงเฮียพี่น้องครับบ่วงเฮียครับตัวนี้ครับ เห็นแต่ไม้ครับ
นี่นี่โมแม่นหรอบ่หาเบิ่งดีดี
อืม
มาเบิ้งดีๆดู
ห้วยห้วยห้วย
มาเตี้ยเบิ้งดีเบิ้งดูครับเบิ้งดู
คือแล้วคือแล้วแบบเนี้ยมันเป็นยังเสีย
เฮียเหรอพี่น้องครับเข่า
นี่นะครับ
ใส่ใส่
บ้านในเกี่ยว
นี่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 ไม้นี่ไม้
ใส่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 
นี่นี่ไม้พี่น้องครับ
นี่นี่ไม้ครับปักไว้นี่ครับผมเนี่ย
เฮียแล้วบาทนี่
ปักไว้นี่แต่บ่เห็น
อยู่ใส่นอบัดนี้ โอ้ยอย่าว่าเห็ดบ่วงไว้เด้อ
เอา เฮียละบาทพี่น้องครับเออสงสัยติดหนูพี่น้องเบิ้งดู
โอ้หาครับบัด
หาไหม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 
เบิ้งดูครับ
อยู่ใส่ล่ะ
พอเห็น
โอ้โอ้พี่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 
ใส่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 
ใส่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 
พี่พี่พี่ นี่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 
โอ้พี่น้องพี่น้องพุ่นพุ่นเฮอติดขี้ตมแอบแตบอยู่ผิดตัวนึงพี่น้อง้
โอ
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเอาเบาเตี้ยเบาเตี้ยจับขึ้นมาเนาะ
เอากันเนอะเอากันเนอะเอากันเนอะ
ดึงหางครับดึงหางก่อน มันกี่งอใส่คน
เบาเตี้ยจับแล้วครับมันถีกัดมือบ่ล่ะ ตัดเลยบ่เฮา
ดึงมาเลยดึงเลย ตัดได้เลยเอาเอาจิ้มก่อน
โอ้พี่น้อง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 
อ่ะตัดเนี่ยตัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้ม
จิ้มตัดจิ้มตัด
เดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้ม
มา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  จานมือคุมเสื้อมันสิกำลังสิตัดพี่น้อง โอ้มาแล้วมาแล้วด่างที่สามมาแล้วพี่น้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งบาเตี้ยครับมาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งดูโอ้มาเนี่ยตัว
โอ้อาจจะเกียกตุ่มแน่ยักหน่อยครับผม
ครับเบอร์บักไงเกลือขี่ตมเลยพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เคยเห็นแต่ยังก็ค่อยน้อยเจียกตมอันนี้หนูน้อยเจียกตม
โอ้ขี่ตมแอแซะพี่น้องครับพุ่นน่ะอยากกันมืดจักหน่อยได้พี่น้องครับ โอ้พุ่นน่ะโอ้แต้มแรกกับบักไงพี่น้องครับ
โอ้
พุ่นนะครับ
ต่อไปครับผมครับไป
ไปไปไปตามผมไปเบิ่งอีกครับพี่น้องไป
เอาบ่วงนี่ เดี๋ยว
หา
เกี่ยวคนนี้ดิเนี่ยเกี่ยวเขากอเขาอันนี้ เดี๋ยวนี้ใส่คนละ
ก็มันติดกระโดนแล้วถึงมันตาย
เสียใจนี่
เห็นมันเงาเห็นมัน
บ่
มันตาย
ไปเงาตัวเกี่ยวใส่ตัว
ไปไปอีกครับไปอีกครับ พี่น้องครับไปจานไว้เฮา โอ้มาแล้วมาแน่เลยแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้องมาคำคำมือนี่ครับ แต้มนี่เป็นไงครับแต้มนี่ มีบ่ครับดังนี่บ่มีครับ พี่น้องครับ มันนี่ก็เบาเตี้ยนะครับมันนี่มาใส่บ่วงหนูพี่น้องมาแล้วได้แต้มหนึงนะพี่น้องไป มันสิได้อีกบ่ พี่น้องบ่ถือครับบ่อยดังนี่ก็บ่ถือพี่น้องครับ เดี๋ยวมามาบบ่ถือ ไปบ่าวเตี้ยไปเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ นะครับ บ่ถือครับล้างที่นี่ก็บ่ถือ ล้างนี่เป็นไงครับ
เอาเอาได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เออมีเสียงพี่น้องครับ เบิ่งเสียงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่เอานั่นเห็นเนี่ยได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
โอ้เห็นแต่ เสียงพี่น้องมาเบิ่งครับล้างนี่ก็บ่ถือล้างนี่ถือบ่ครับน้องบ่าวเตี้ยบ่าวเตี้ยมาเบิ่งดูดิ
ครับผมครับผม
ถือว่าเป็นยังไงครับเนี่ยโอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่
โอ้นี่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 
เบิ่งดูครับเบิ่งดู
เฮ้ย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 
ติงติงติงอยู่นี่
น้องบ่าวเตี้ยไปเบิ่งดูครับหมานบ่นี่หมานแล้วพี่น้องมาพี่น้อง
นี่นี่นี่
ได้ยินแต่เสียงตัวใหญ่บ่ล่ะ
ดึงหางก่อนนะ ดึงหางดึงหางไว้
โอ้ย
โอ้นี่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 ครับนี่
โอ้เท้าเท้าครับเท้าเท้าเท้าพี่น้องครับนี่
ดึงหาง ลูบหลังเข้าไป
เท้าเท้าพี่น้องเท้าเท้าเท้า
พี่พี่นี่นี่นี่
นี่พี่น้องเท้าครับเท้าเท้าเท้า
นี่นี่
ใหญ่เลยตัวนี้ครับ โอ้เอาเตี้ยยกให้พี่น้องเบิ่งดูครับ โอ้พี่น้องครับนี่ครับนี่
นี่ครับผม พอดีครับพอดีบ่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 ใหญ่บ่น้อยครับผม
พอดีพอดีพอดี ครับครับพี่น้องโอ้มาแล้วมาแล้ว
แต้มสองครับแต้มสอง
แต้มสองแล้ว
หลังที่เจ็ดครับหลังที่เจ็ด
หลังที่เจ็ดเบิ่งน้องเอ้าตัวนี้คือบ่เห็นพี่น้อง เอ้าตัวนี้ไปใส่พี่น้อง
นี่ดินี่มันนี่
โอ้พี่พี่ครับพี่ครับหลังนี้บ่ถือครับ ครับ หลังนี้บ่ถือพี่น้องพี่น้อง โอ้ได้แล้วครับได้แล้ว
เอาผมบอกเลยนะ นี่นี่นี่
ลง
หลังที่เจ็ดพี่น้องเว้ยพี่น้องหลังที่เจ็ด มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วแต้มที่สองครับ เขากับบ้านในเกี้ยวแล้วเหรอพี่น้อง ไปไปเบาเตี้ยเข้าไปเบิ้งอีกครับเบิ้งอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหลืออีกเยอะครับเหลืออีกเยอะ
เหลืออีกเยอะครับเหลืออีกเยอะอยู่ครับพี่น้องครับ
อีผีใส่บ้าน
ครับผมเบิ้งพี่น้องครับทางบ่ถือครับ ทางนี้ก็บ่ถือพี่น้องนี่ผมสิใส่ไม้โฟมไว้พี่น้องครับ บ่ถือครับ มาคำคำมือครับมาคำคำใส่บ่วงยี่สิบกว่าหลังนี่นะพี่น้องครับ งานนี้ก็บ่ถือพี่น้อง เรื่องร้านหนึ่งพี่น้องครับถือว่าครับ โอ้ร้านนี้คือบ่เห็นไอ้ โอ้ทางนี้ก็บ่ถือพี่น้องครับบ่ถือครับ ไปพี่น้องตามผมไปเบื้องอีกครับผม
ไปทำตัวหนึ่ง
พอเด้มาลอก
เออถ่ายถ่าย
เออพี่น้องครับ
ถ่ายคลิป
อ่ากำลังสีได้ย่างพี่น้องกำลังย่างแล้วพี่น้องนะครับ เบื้องย่างพี่น้อง เบื้องแน่พี่น้องโอ้มีแต่ตัว
โอ้มีแต่ตนมัน
มีแต่ตัวประมาณพี่น้องครับ
สามแต้ม
สามแต้มนะครับเรือนี่พี่น้องครับเบิ้งครับ ขอบคุณนะครับผมสีไทยพี่น้องได้เบิ้งครับ เบิ้งพี่น้องย่างโอ้
ตอนนี้กำลังมีเข้าคันที่ลอกหนัง
เบิ้งพี่น้องครับลอกหนังแล้วพี่น้องก็สิได้ลอกหนังนะพี่น้องครับ เบิ้งผู้ดีจะได้กินแรงนะพี่น้องครับย่างพอดีย่างนะครับ รอบแรกที่ย่างไอ้นี่นะครับสามแต้มนี่ละ ตรงนี้ครับมีแต่บัก สกันเลยมือนี่ มาด้วยครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ อายุ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง
อยู่บ้านดงเมือง
บ้านดงเมืองอำเภอใด
อำเภอเมืองตัว
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ เรื่องพี่น้องครับ อากฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ
เออ
นะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ เบิ้งพี่น้องครับ สำหรับส่องซีนมคุมเซิงบันเทิงกินเที่ยวก็จะหาคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ นะครับที่เป็นสื่อกลางในการทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ้ง นะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็สีลงนะครับอ่าคลิป อ่าล่าหนูนะครับ
เป็นฤดูกาล
ช่วงนี้ใกล้ถึงฤดูกาลสีได้ล่าหนูแล้วพี่น้อง
อืม
ทีมงานกับมาอยู่สามสี่คนนะครับ
อืม
อ่ากับไม่เบาเตี้ยนะครับมีป๋าแฉ่งนะครับ
เอา <laughs> อีกแล้วไล่ไปีเบิด
ม จานเหมือนคุมเซิงนะครับ
เออ
แล้วก็มีจาภูมิคุมเซิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันไหม คลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงเจ๊
อาหารแรงครับอาหารแรง ข้าวเหนียวฮ้อนๆปิ้งหนูก็ฮ้อนๆบาดนี่
ฮะมาเลยพี่น้องมาที่นี่
มาเด้อครับเด้อมากินข้าวแลงนำกัน ปิ้งหนู กับแจ่วบอง